อ่า ความสัมพันธ์ในแบบต่อไปนะ อันนี้เป็นภาวะอิงอาศัยหรือว่าภาวะเกื้อกูลนะคะ อันนี้เครื่องหมายของมันคือบวกกับศูนย์ นั่นแปลว่าคนหนึ่งได้ประโยชน์ แต่อีกคนหนึ่งไม่เสียประโยชน์ อีกคนหนึ่งเฉยๆนะ ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆก็คือปลาฉลามกับเหาฉลาม ไอ้เจ้าปลาฉลามเนี่ยเขาจะอยู่เดี่ยวๆใช่ไหม แล้วอันนี้เราจะเห็นว่าเวลาปลาฉลามมันว่ายมาตามสารคดีนะ จะเห็นว่ามันจะมีพวกของมันตามมาเยอะแยะเลย อีเจ้าพวกตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพวกเหาฉลาม เขาตามมาทำไม ก็ตามมาเวลาฉลามเขาล่า มันก็จะมีเศษอาหารเนี่ยกระเด็นกระเด็นออกมา เขาก็จะได้อาหารด้วย แล้วคราวนี้ฉลามได้อะไร ฉลามไม่ได้อะไรเลยจากคนเหล่านี้นะ จากพวกเหล่านี้ที่ตามมา ลิ่วล้อชัดๆ ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ปลาฉลามก็แบบ ก็ได้ก็ได้ให้พวกเธอมาอยู่ก็ได้ ฉันก็รู้สึกแบบยิ่งใหญ่ดีนะคะ อ่ะ ตัวอย่างถัดมา ก็อย่างเช่นพลูด่างกับต้นไม้ใหญ่ หรือว่ากล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นในลักษณะของการไปอาศัยร่มเงา แล้วก็ขอความชื้นจากต้นไม้ใหญ่นะคะ ในขณะที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีพวกนี้มาเกาะไว้ เขาก็ไม่เสียประโยชน์อะไร อันนี้คือพลูด่างกับกล้วยไม้นะ ไม่ใช่กาฝาก ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้ากาฝากจะเป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งแหละ แต่อันนี้คือเขาแค่ไปขอเกาะอยู่เฉยๆ ฉันไม่ทำอะไรเธอนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือพวกเพลียงต่างๆที่จะเกาะอยู่ตามผิวหนังของปลาตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นปลาวาฬ เคยดูสารคดีใช่ไหม ที่ตัวปลาวาฬจะมีพวกแบบเพลียงเกาะเต็มไปหมดเลย อันนี้แล้วเพลียงไปเกาะทำไม ก็คือเพลียงเขาเคลื่อนที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาไปเกาะปลาวาฬก็คือพี่จ๋าหนูขอเกาะไปด้วย เวลาพี่ว่ายไปไหนหนูก็จะได้แบบว่าอาศัยกินอาหารไปด้วยนะ แต่คราวนี้ปลาวาฬได้อะไร ปลาวาฬไม่ได้อะไรเลยจากความสัมพันธ์นี้ บางทีเอ่อเพลียงเกาะเยอะไปมันดูเหมือนจะเป็นปรสิตของปลาวาฬด้วยซ้ำไปเนาะอ่ะ อันนี้มาถึงภาวะที่สามละ ภาวะนี้ดูจะมีความน่าตื่นเต้นกว่าสองภาวะแรกละ เพราะว่าอันนี้คือภาวะปฏิปักษ์ต่อกัน สัญลักษณ์คือบวกลบ นั่นแปลว่าคนหนึ่งได้ประโยชน์ อีกคนหนึ่งเสียประโยชน์ละ คราวนี้เขาแบ่งออกเป็นสองแบบ อันที่หนึ่งก็คือภาวะล่าเหยื่อ อ่า อันนี้เกิดขึ้นในธรรมชาติเป็นปกตินะ คือความสัมพันธ์ฝ่ายที่เป็นบวกคือฝ่ายไหน ฝ่ายบวกฝ่ายได้ประโยชน์ก็คือผู้ล่านั่นเองนะคะ หรือ predator คราวนี้คนที่เสียประโยชน์ก็คือคนที่ตกเป็นเหยื่อนั่นเองนะ ก็คือคนที่เป็นอาหารแหละ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นกบกับงูไว้นะคะ อ่ะ แบบถัดมา ก็คือภาวะปรสิต ภาวะปฏิปักษ์ต่อกันนะ ภาวะแรกก็คือแบบแบบล่า แบบที่สองก็คือแบบปรสิต คราวนี้ความสัมพันธ์อันนี้ก็คือจะมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้เบียดเบียน เราจะเรียกว่าปรสิต ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าเป็นเจ้าบ้านหรือว่าเป็น host นะคะ อันนี้ง่ายๆเลยที่เราจะเห็นมีพูดไปแล้วสไลด์ที่แล้วก็คือกาฝากนั่นเอง อ่า ต้นกาฝากเนี่ยเวลาเขาไปเกาะต้นไม้ใหญ่ เขาจะเจาะรากเข้าไป เข้าไปในไอ้นี่ เข้าไปในต้นไม้ที่เขาไปเกาะด้วยเพื่อที่จะไปดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็อาหารมาจากต้นไม้อันนั้น ทำให้ต้นไม้ใหญ่ที่เขาไปเกาะอะค่ะ นานๆไปมันจะตายได้นะคะ อันนี้เป็นภาวะปรสิต หรือถ้าเกิดว่าจะเป็นเห็บหมัดไรพยาธิใดๆที่เกาะอยู่ตามร่างกายของสัตว์หรือว่าคนก็ได้นะ พยาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นจัดเป็นปรสิต หรือเชื้อโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ยค่ะ เหล่านี้ล้วนเป็นปรสิตทั้งนั้นเลยนะ คราวนี้อันสุดท้าย อันนี้เป็นภาวะแถมนะ เป็นเราเรียกว่าเป็นภาวะการแข่งแย่งแข่งขัน หรือว่าเป็น competition นะคะ อันนี้เป็นภาวะ ภาวะที่มันแยกออกมาพิเศษตรงที่ว่า มันจะลบทั้งคู่ เมื่ออยู่ใน เมื่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้ ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครได้ประโยชน์เลย เสียประโยชน์ทั้งคู่ คราวนี้อาจจะเกิดขึ้นตอนไหน อาจจะเกิดขึ้นระหว่างสิ่งมีชีวิตเดียวกัน หรือว่าต่างชนิดกันก็ได้ เนื่องจากต้องการทรัพยากรสิ่งเดียวกัน ก็คือเกิดกันเพื่อที่เกิดขึ้นเมื่อมีการต้องการแย่งชิงสิ่งของกันขึ้นนะคะ อย่างเช่นอะไร ถ้าในสัตว์ชนิดเดียวกัน ก็คือเกิดในช่วงฤดูผสมพันธุ์เนาะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าในสัตว์ก็จะต้อง เอ่อ ตัวผู้ตัวไหนที่แข็งแรงที่สุด เขาก็จะมีโอกาสได้ผสมพันธุ์ใช่ไหม แต่ใน ในการต่อสู้ หรือว่าการแบบแย่งชิงอาณาเขต อ่ะ ในการต่อสู้เป็นไง มันต้องมีฝ่ายหนึ่งเจ็บ มันแค่แบบเจ็บมาก ฝ่ายหนึ่งเจ็บมาก หรือว่าฝ่ายหนึ่งเจ็บน้อยกว่า แค่นั้นแหละ แต่ถามว่าเจ็บไหม เจ็บทั้งคู่นะ เพราะงั้นก็เลยไม่มีใครได้ประโยชน์ เสียประโยชน์ทั้งคู่ หรืออีกอันหนึ่ง <coughs> ก็คือภาวะการแข่ง อันนี้บอกว่าความต้องการวัตถุดิบ ก็คือเมื่อเราต้องการอาหารแย่งอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอิ่ม ถ้าในคนเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าการเกิดสงคราม อืม นี่ถ้าในคน สงครามเป็นภาวะการแข่งแย่งแข่งขันเป็นภาวะ competition ก็คือสงครามไม่เคยให้ประโยชน์กับใคร ทั้งสองฝ่ายเจ็บตัวทั้งคู่ อยู่ที่ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นภาวะแยกออกมา เป็นภาวะการแข่งแย่งแข่งขันลบๆนะคะ คราวนี้พอจบจาก เอ่อ เลคเชอร์นี้แล้วนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนาะออกไปสำรวจสิ่งมีชีวิตสิในระบบนิเวศรอบๆข้างเรานะคะ ว่าในบริเวณนั้นเนี่ยมันเราพบอะไรบ้างเนาะ จุดเด่นของสิ่งมีชีวิตแถวนั้นน่ะมันมีอะไร แล้วมันมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตยังไงนะ ลองไปสำรวจกันมาดูนะคะ